แอร์ ให้แล้ว2 ปี หมอลำเฮาก็อยู่แบบหมอลำนี่แหละครับสิเฮ็ดเกินนี่ไปมันก็อยู่บ่ได้ครับ มันก็สิอยู่ยากเจ้าของเองล่ะครับ มหัศจรรย์มุกดาหารวันนี้นครพนมปลอดภัยไม่มีฝนตกครับโอ้ยขอให้เป็นแบบนั้นครับพี่ มานะครับฝาก พี่ๆเพจ มหัศจรรย์มุกดาหาร กดแชร์กดไลค์ผลงานของเราด้วยนะครับ <laughs> บางคน ถามมาเอาทำไมไม่เติมน้ำมันให้ลูกน้อง ก็ว่าปาน แล้วผมจะเอาที่ไหน <laughs> แล้วผมจะเอาที่ไหนผมสิเอาใส่มาแล้วทีนี้ถ้าเราให้ทุกคนแบบทำตัวได้เอาความสะดวกของทุกๆคนแล้วผมต้องเป็นคนจ่ายผมก็ไม่ไหว ทำแล้วไม่เหลือแล้วมันจะไปต่อได้ยังไง ขึ้นเมืองคักๆเด้อ <laughs> สู้เด้อสิริชัย สู้ครับผมสู้มากแต่ว่ากินข้าวแซ่บเนี่ยเห็นบอนี่จนสิถวยบางใหญ่สิเมิดหรอ อยู่หน้าแกจะไปให้กำลังใจนะคะเชิญครับผม พี่กระสือ ผู้ใดพี่กระสือผมบอก ผมโมเมนกระสือ กระหัง สวัสดีครับพี่สิทธิพงศ์สวัสดีครับผม พ่อบอยยังรับนักร้องอยู่ไหมไม่ได้รับครับผม แค่นี้ก็ไม่มีที่จะยืนแล้วครับเวที คอนวอย อะไรต่างๆใดๆทุกส่วน ไม่ได้มีการรับสมัครแล้ว เพราะว่าเราได้ออกงานมาแล้ว เราได้ซ้อมกันมาแล้ว นะครับจะไม่มีการรับกลางเทอมทุกคนที่จะมาอยู่กับวงนะ ต้องมาสมัครเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะครับถ้ามันได้ออกงานแล้วผมบ่รับสิมาเอาเปรียบหมู่บ่ได้ซ้อมกับสิมาหาไม่ได้ลงทุนสละเวลามาซ้อม อยู่ดีๆกับสิมีฉุกมือเปิบมาหากินซ้ำหมู่บ่ได้ ปิ้งไก่บ้าน นครพนม ก็มีงานเจ้าภาพหลายงานในเขตจังหวัดนครพนมนะครับช่วงเดือน 3เดือน4เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษานะครับช่วงนั้นงานคือเต็มหมดเลย ปีนี้ก็สิได้มาหลายงานพอสมควรอยู่สำหรับพี่น้องนครพนม นะครับ ปีที่แล้วก็มางาน หลายงานคือกันนะครับบ้านป่าปากน้องฮี่ จำได้ครับ เส้นธาตุพนมหน้าท่อนทุ่งหน้าท่อนทา หน้าภูหน้าแก่หน้าเหนือ เขตนั่นนะ เลยมาหอดโคกศรีสุพรรณนี่ก็อยู่ในแบบ เหมือนเป็นเพิ่นเบิงหมอลำแบบเดียวกันก็คือมีวิถีความเป็นหมอลำแบบเดียวกันความกันเบิงหมอลำ มือแรงอยู่งานไหลเรือไฟครับ ปีนี้เบิงฟรี หลายปีที่ผ่านมามีแต่เป็นแบบเก็บบัตรเจ้าภาพผู้จัดคณะผู้จัดงานเพิ่นเอามาเก็บบัตรแต่ว่า ปีนี้สงสัยมีงบประมาณให้พี่น้องได้มาเบิ่งแบบฟรีๆเลยพี่น้องก็อย่าพลาดด้วยครับมาเบิ่งผลงานใหม่ของใจเกินร้อย ฝนบ่ตกครับ